โอกาสมา ร่วมกันแถลงข่าวนะครับ การจับกลุ่มบุหรี่ และสุราหนีภาษีในเขตพื้นที่ของสำนักงานสรรพสามิตภาคเก้า ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนให้ท่านทราบว่า ใน การดำเนินการ ของท่านอธิบดี ลวรณแสงสนิทนะครับกองบังคับการปราบปรามเจ้าที่ตำรวจ แล้วก็เจ้าที่ศุลกากร ฝ่ายปกครองในพื้นที่ นะครับหลายฝ่ายเราได้มีการ บูรณาการกำลังกัน ซึ่งการจับกุมขอยืนยันว่าการก่ออาชญากรรม หรืออาชญากรรมทุกประเภทที่เกิดขึ้น ในพื้นที่จังหวัดสงขลานั้น เจ้าที่ทุกหน่วยสุราหนีภาษีในเขตพื้นที่ของจังหวัดสงขลานั้นผมขอเรียนว่า ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมคิดว่าเป็นการ มาเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องและก็ตลอด เพราะฉะนั้นก็พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกครั้งที่เราได้มีการ สืบสวนสอบสวนด้านการข่าวร่วมกันประสานงานกันเนี่ย เราก็จะพบ การเคลื่อนไหวของการลักลอบ
โกดังนี้อยู่ที่ไหนที่อำเภอไหนที่ที่ที่ได้
การ
อันนี้ของควนลัง
ควนลังหาดใหญ่
ควนลังก็
เป็นปัดปัด
ครับ
เจอลายนิ้วมือ
ครับ
นี่อะไร
อันนี้ก็บุหรี่เหมือนกันครับ
บุหรี่เหมือนกันโอ้เยอะที่ผลิตจากประเทศ
ครับ อันนี้ก็ อันนี้มีหลายประเทศครับมีทั้งเวียดนามมีทั้งกัมพูชา
นี่มาเลย
ครับมีเหล้าไวน์ปนกันอยู่
เล่าต่อว่า
หลายที่ ดูกายภาพนะจะไม่ได้
อ๋อกายภาพ
มาเลเซีย
คนเป็นคนแบบนี้
มีเหล้า